โลกในมุมมองของ Value Investor โดย ดอกเตอร์นิเวศน์ เหมวชิรวรากร เล่นที่ผ่านหุ้น ความร่ำรวยมหาศาลที่ได้มาอย่างสุจริตนั้น ในอดีตมักจะมาจากการทำธุรกิจและการซื้อที่ดิน มีคำพูดที่ว่าคนจีนนั้นร่ำรวยจากการทำธุรกิจและอาศัยอยู่ในเมือง ส่วนแขกนั้นจับจองที่ดินผืนใหญ่ชานเมืองเลี้ยงวัว แล้วก็ร่ำรวยมหาศาลจากราคาที่ดินที่เพิ่มขึ้น มาถึงยุคปัจจุบัน การทำธุรกิจก็ยังเป็นหนทางที่ทำให้ร่ำรวยได้มหาศาล แต่ก็ยากขึ้นมากสำหรับคนที่ไม่ได้มีต้นทุนเดิมที่ใหญ่พอ พูดง่ายๆ สำหรับคนไทยที่ไม่ได้มีพ่อแม่ที่มีฐานะร่ำรวย การเริ่มธุรกิจที่จะสามารถเติบโตมหาศาลก็ยากมาก เพราะในเมืองไทยเราไม่มีอุตสาหกรรมไซเบอร์ที่มีศักยภาพพอที่จะทำให้คนตัวเล็กๆ สร้างธุรกิจจนร่ำรวยได้ง่าย เหมือนอย่างในสหรัฐหรือจีน ส่วนเรื่องที่ดินนั้นสำหรับคนที่มีเงินมากจะ การเล่นที่ก็ยังเป็นหนทางสร้างความมั่งคั่งที่น่าจะโดดเด่นไม่แพ้การทำธุรกิจ อย่างไรก็ตาม เป็นเรื่องยากมากที่คนมีเงินน้อยจะเข้าไปเล่นที่ได้ การจับจองที่ดินถูกๆเพื่อเลี้ยงวัวไม่มีอีกแล้ว โชคดีที่ตลาดหุ้นเกิดขึ้น คนตัวเล็กตัวน้อย นั่นก็คือนักลงทุนที่มีเงินเพียงน้อยนิด สามารถซื้อธุรกิจในตลาดหลักทรัพย์ เป็นเจ้าของหุ้นบางส่วนของธุรกิจที่มีผลการดำเนินงานที่ดี หรือเป็นเจ้าของธุรกิจที่ดีที่สุดของประเทศได้ ผลก็คือนักลงทุนบางคนสามารถที่จะสร้างความมั่งคั่งและร่ำรวยมหาศาลได้ ทั้งที่ไม่ได้มีต้นทุนเงินมากมายในตอนเริ่มแรก และเมื่อเวลาผ่านไปนานกว่านี้อีก ผมเชื่อว่าจะมีคนร่ำรวยจากการทำธุรกิจผ่านตลาดหุ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ผมยังเชื่อด้วยว่าในที่สุดคนที่รวยด้วยการทำธุรกิจผ่านตลาดหุ้นจะเป็นเรื่องปกติเช่นเดียวกับคนที่รวยจากการทำธุรกิจด้วยตัวเอง คนที่รวยจากการเล่นที่นั้นอาจจะดูว่าอย่างไรเสียก็เป็นเรื่องของคนที่มีเงินมากเท่านั้น ว่าที่จริงในปัจจุบันน่าจะยากขึ้นไปอีกสำหรับคนที่มีเงินน้อย เพราะราคาที่ดินสูงขึ้นมาก ข้อนี้ถ้ามองอย่างผิวเผินก็อาจจะเป็นอย่างนั้น แต่ถ้าพิจารณาให้ลึกซึ้งก็จะพบว่าอาจจะไม่จริง เพราะตลาดหุ้นนั้นมีกลไกในการที่เราสามารถลงทุนหรือเล่นที่ผ่านการซื้อหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ได้ มันอาจจะไม่ใช่การลงทุนในที่ดินโดยตรง แต่มันก็ส่งผลคล้ายกัน นั่นก็คือถ้าราคาที่ดินที่ถือโดยบริษัทจดทะเบียนที่เราลงทุนนั้นปรับตัวขึ้นไป ราคาหุ้นที่เราถืออยู่ก็จะปรับตัวขึ้นตามไปด้วย แม้ว่าจะปรับขึ้นไม่เท่ากัน ผลก็คือเราสามารถลงทุนในที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างได้ด้วยเงินเพียงน้อยนิด เหนือสิ่งอื่นใด เวลาที่เราลงทุนในหุ้น เราก็มักจะได้รับปันผลทุกปี ในขณะที่การลงทุนซื้อที่ดินโดยตรงนั้น เราจะได้ผลตอบแทนก็ต่อเมื่อเราขายที่ดินนั้นแล้ว การเล่นที่ผ่านหุ้นที่จะได้ผลใกล้เคียงกับการเล่นที่จริงๆก็คือการซื้อกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ เพราะกองทุนจะเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ที่มีการพัฒนาและมีรายได้แล้ว ผู้ถือหน่วยลงทุนก็คือเจ้าของบางส่วนของอสังหาริมทรัพย์ที่กองทุนถืออยู่ ดังนั้นด้วยเงินลงทุนเพียงน้อยนิด เราก็เป็นเจ้าของที่และสิ่งปลูกสร้างที่ดีมากได้ เหนือสิ่งอื่นใด รายได้ที่ไม่ต้องเสียภาษี อย่างไรก็ตามกองทุนอสังหาริมทรัพย์นั้นเป็นวิวัฒนาการที่ยังค่อนข้างใหม่ ดังนั้นการลงทุนก็คงต้องศึกษาและทำอย่างระมัดระวัง การเล่นที่ผ่านหุ้นอีกแบบหนึ่งก็คือ มองหาหุ้นของบริษัทที่เป็นเจ้าของที่ดินและสิ่งปลูกสร้างจำนวนมาก โดยเฉพาะที่เป็นที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่มีมูลค่าสูงขึ้นมากเมื่อเปรียบเทียบกับมูลค่าหุ้นของบริษัท การซื้อหุ้นเหล่านั้นเท่ากับว่าเราเป็นเจ้าของที่ดินและสิ่งปลูกสร้างบางส่วน นอกเหนือจากธุรกิจอื่นๆของบริษัทที่อาจจะทำกำไรได้ดีอยู่แล้ว ถ้าเราคำนวณหรือพิจารณาดูแล้วว่าที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเหล่านั้นในไม่ช้าก็จะแปลงเป็นเงินสดและกำไรออกมาด้วยวิธีการใดวิธีการหนึ่ง และมันมีมูลค่ามากกว่าค่าหุ้นที่เราจ่ายในวันนี้มาก การซื้อหุ้นเหล่านั้นก็จะให้ผลตอบแทนที่ดี และนี่ก็คือแนวทางลงทุนในสไตล์ของ Asset Play เพียงแต่ทรัพย์สินนั้นเป็นเรื่องของที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่บริษัทอาจจะไม่จำเป็นต้องขายทรัพย์สินเพื่อที่จะสร้างเงินสดหรือกำไรโดยตรง โดยส่วนตัวผมเองนั้น ผมไม่ค่อยสนใจหุ้น Asset Play หรือหุ้นของกิจการที่มีทรัพย์สินมากเท่าไหร่นัก อย่างไรก็ตาม เมื่อเร็วๆนี้ ผมรู้สึกว่าราคาที่ดินโดยเฉพาะในย่านใจกลางเมืองที่เจริญที่สุดของประเทศนั้นมีราคาเพิ่มขึ้นไปเร็วและสูงมาก ประเด็นก็คือผมแทบจะไม่มีการลงทุนในที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์เลย ว่าที่จริงแม้แต่บ้านที่อยู่อาศัยของตัวเองก็ยังไม่มี ผมรู้สึกว่าผมตกรถที่ดินรอบนี้อย่างแรง ก่อนหน้านี้เพียงเล็กน้อย ผมเคยคิดว่าจะซื้อที่ดินเพื่อปลูกบ้านย่านกลางเมือง แต่ก็ไม่ได้ทำ เวลานี้ราคาที่ดินขึ้นไปแล้วอย่างแรงมาก ผมจะทำอย่างไร ทางหนึ่งก็คือตามไปซื้อที่ราคาแพง ซึ่งผมไม่รู้ว่าจะคุ้มไหม แต่อีกทางหนึ่งที่ผมคิดว่าอาจจะยังไม่สายเกินไปคือไปซื้อที่ดินผ่านหุ้นของบริษัทที่มีที่ดินที่ดีที่สุดของเมืองไทย ที่ราคาหุ้นยังไม่ได้ปรับตัวขึ้น ผมพบว่าหุ้นหลายตัวเข้าข่ายนั้น ผมเลือกหุ้นตัวที่ดีที่สุด แล้วซื้อเก็บไว้ ผมเชื่อว่าวันหนึ่งมูลค่าของที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่สูงขึ้นมากนั้น จะแปลงออกมาเป็นเงินสดและผลกำไรที่เพิ่มขึ้น ซึ่งก็จะส่งผลให้หุ้นมีราคาเพิ่มขึ้นด้วย ผมรู้สึกว่าผมยังไม่ตกรถที่ดินในรอบนี้ การลงทุนซื้อที่ดินผ่านหุ้นนั้น เราจะต้องมองให้ออกว่าที่ดินที่บริษัทถืออยู่นั้นเป็นที่ดินอะไร บางบริษัทอาจจะเป็นที่ดินการเกษตรที่มีแต่ราคาแต่อาจจะแปลงเป็นเงินสดได้ยากมาก แบบนี้ก็ต้องคิดว่าเราอยากได้ไหม ที่ดินของบางบริษัทอาจเป็นที่ดินในต่างจังหวัดที่ราคาไม่ใคร่เพิ่มขึ้น และไม่มีราคาตลาดที่จะอ้างอิงได้ชัดเจน แบบนี้เราก็ต้องเผื่อ margin of safety ในการคำนวณมากหน่อย ที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่น่าสนใจมากนั้นก็คือที่ดินย่านใจกลางของธุรกิจ ซึ่งจากประสบการณ์ทั่วโลกพบว่ามันมักมีราคาปรับตัวขึ้นไปเร็ว และเป็นทรัพย์สินที่สามารถสร้างกระแสเงินสดได้ดี โดยที่กิจการไม่จำเป็นต้องขายออกไป ซึ่งนี่ก็ช่วยลดความเสี่ยงที่ว่าที่ดินอาจจะมาก แต่มันก็อยู่ของมันโดยไม่สร้างรายได้และกำไรออกมา และถ้าบริษัทจะขายก็ไม่มีคนซื้อ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร